วัยโจ๋ปั๊มยอดไลค์ มีรุ่นพี่ช่างกลคนหนึ่ง หลังเรียนจบกลับตกงาน แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาคิดหาทางรอดด้วยธุรกิจปั๊มยอดไลค์ เพราะรู้ว่ายุคนี้ใครๆก็ต้องการกระแส ต้องการตัวเลข เขาชวนรุ่นน้องอีกสี่คนมาร่วมทีม พวกนั้นเก่งโซเชียลอยู่แล้วทำให้ธุรกิจนี้เดินหน้าได้ไม่ยาก เพียงไม่กี่เดือน รายได้พุ่งขึ้นจนแตะหกหลักต่อเดือน ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เจอกับนักธุรกิจชาวจีน สายเทา ชายคนนั้นเสนอผลตอบแทนที่มากกว่าเดิมหลายเท่า แลกกับการเข้าไปอยู่ในวงการที่มืดมนกว่าการปั๊มยอดธรรมดา จากนั้นธุรกิจปั๊มยอดที่เคยเป็นเพียงทางรอด ก็กลายเป็นประตูสู่เส้นทางอันตราย ที่เขาไม่อาจหันหลังกลับได้อีก